ใครที่ถนัดเกียร์ธรรมดานะคะ ต้องกระโดดมารุ่นนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น sport ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ รถคันนี้แต่งดุไหมคะทุกคน ถ้าแต่งดุต้องมาดูใกล้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถยกสูงนะ ยกสองนะคะ สูงจากพื้น แปดสิบ เซนลุยน้ำหน้าฝนได้สบายๆเลยค่ะ แต่งชุดแบบนี้เขาเรียกว่าแต่งชุดเหล็กรอบคัน แล้วก็กระจังหน้าแรปเตอร์พร้อมกับใส่ตัวสกู๊ปเพื่อเพิ่มความสูงนะ แต่ถ้าเกิดคนขับที่เป็นคนตัวเล็กหน่อยไม่ต้องติดนะคะ ทัดแนะนำหรือถ้าใครที่ชอบแนวให้มันดูมิติใหญ่ขึ้นก็ติดไปเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะคันนี้นะคะ ข้างหน้านะคะ ดึงกระจังหน้าเดิมออกนะคะ ใส่ฟอนต์ F O R D สีดำขอบแดงแบบนี้ และใส่ตัวกันชนเหล็กค่ะของ Outlander มีหลายแบรนด์ให้เลือกเลยนะ ใครที่ชอบแบรนด์ไหนทักมาหาทัดเลยเดี๋ยวทัดแนะนำให้ค่ะ คันนี้นะคะ ถูกออกแบบมาไม่ให้รบกวนนะคะ เซ็นเซอร์เดิมๆของรถคันนี้นะคะ พร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟตัดเบาะช่วงล่างระบบช่วงล่างด้วยการใส่กันแข้งสีแดงพร้อมจุดลากดึงจูงเขาเรียกว่าจุด Recovery Point รับน้ำหนักได้ถึง สามจุดห้า ตันค่ะโฉบเฉี่ยวด้วยการใส่ครอบไฟหน้านะคะแล้วมาดูด้านข้างค่ะสติกเกอร์ลวดลายโคตรโดดเด่นเลยค่ะทุกคนจัดเลยนะคะกับ sport เกียร์ธรรมดาสำหรับใครที่ถนัดในการขับเกียร์ธรรมดานะคะ ดูเลยค่ะคันนี้ยกสองค่ะใส่ปีกนกนะคะ แล้วก็สำคัญเลยนะรถยกเนี่ยจะต้องใส่ปีกนกใส่ลูกหมากกันโคลงนะคะ เพื่อที่ให้รถเนี่ยมีค่าการวิ่งเทียบข้างเดิมๆกับโรงงานแล้วก็สามารถลุยน้ำได้ในหน้าฝนแบบนี้สบายๆเลยค่ะ ทุกคนดูแม็กเขาเป็นแม็กมาเวลสีดำขอบสีแดงแบบนี้เลยค่ะออฟเซ็ตศูนย์นะเน้นไม่ล้นนะ เพื่อให้มันเข้ากับตัวแม็กสีแดงต้องใส่คิ้วล้อเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ดูลวดลายนะเดี๋ยวทัดเดินออกนะให้ทุกคนได้เห็นลวดลายแบบเต็มๆแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างของสีเดิมๆของเขาเลยค่ะ เป็นม้านะคะที่วิ่งลุยนะคะ ทุกมิตินะคะ และเสริมหล่อด้านหลังด้วยการใส่เป็นตัว roll bar แขนยาวรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Night Fury ค่ะทุกคนเป็นไงคะเป็นทรงยาวมามาพร้อมกับไฟเบรกด้านหลังนะคะ แต่เป็นแบรนด์ของ Hamer ค่ะ มันจะเป็นทรงเหมือนเหมือนปืนอะไรที่เป็นยาวๆนะให้ feel แบบนั้นเลยนะ ทุกคนดุมากเลยคันนี้สวยมากๆนะจอดติดไฟแดง ถ้าใครไม่มองแสดงว่าคนนั้นอาจจะสายตาสั้นนะคะทุกคนคันนี้นะคะใส่เป็นตัวครอบฝาท้ายนะคะ เน้นโทนดำแดงนะคะ เพื่อเพิ่มความดุของรถ
You pretend to listen.
เป็นยังไงกันบ้างคะทัดพาวนแล้วเป็นไงรถคันนี้โคตรเท่เลยนะ ใครที่ชอบเกียร์ธรรมดานะคะ จัดเลย sport คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ก็มีนะ ไม่ได้มีแต่เกียร์ธรรมดาชอบสไตล์การแต่งแบบไหนทักมาค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
No, all I can say is you're getting in the way and you're making up things that aren't true. Take what you need, but there's nothing left for me. It's a phase that you never outgrew. It's all about you. It's all about you. It's all about the things that you wanna do. It's all about you. It's all about you. I can't believe the thing.